โอ้ทุกคนดูแข็งดูดิมันจะทำอะไรกันเนี่ยของเล่นของเรา มีตัวไหนที่จะแข่งกันวิ่งบ้างเอ่ยตัวแรกของเรา เจ้า buffalo โอ้โห buffalo แรงดีมากๆเลยนู่นไปนู่นเลยเอารอพี่ช้างด้วยครับนู่นไปนู่นแล้ว แล้วก็รอพี่ buffalo สีเหลือง โอ้โห ไปแล้วทุกคน นี่ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งเป็นเจ้า buffalo สีเขียว มันจะไปทางไหน มันจะเลี้ยวมาทาง elephant หรือว่ามันจะตามเพื่อนของเขาไปนะ โอ้ มันตามเพื่อน buffalo ไปแล้วค่ะทุกคนนี่ส่วนเจ้าสองตัวนี้มันจะทำอะไรกันเอ่ย
โอ้โห
ว้าวดูดิทุกคน
โอ้ ทุกคน ดูนี่สิโอ้ my god
โอ้โห
สวัสดีทุกคน
ว้าว โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปตามเจ้า
โอ้ elephant ช้าง
buffalo 3ตัวกลับมาดีกว่า
โอ้นี่เต็มไปหมดเลยเพื่อน
ว้าว
เพื่อนของเราเต็มไปหมดเลยพี่ช้าง
โอ้โห ไปคนละมุมแล้วก็หยุดไปแล้ว
เดี๋ยว
นี่
ช้างแมมมอสกับช้างเอฟซ่า
สวัสดี ว้าว กลับบ้านกันเถอะ
โอ้ อะไรที่
นี่
โอ้นี่มันก็ใหญ่มากเลย
โอเคค่ะทุกคนวันนี้เราลากันไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์
ไปด้วยกันทั้งนั้น
กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย